โอ้นี่ครับกำลังไลฟ์สดครับสอบอยู่ดีฝนตกแห้งเลย เก็บของเกือบบ่ทันครับเปียกเบิดเลย อ้าตกแห้งครับ ตัวดีอยู่ซ้อมเนี่ยครับ แหม่ขาวผากเลยทั้ง ไปเก็บของกันเสี่ยงไว้ในรถเอา เอา โอ้ตกแห้งครับ
วัด
ครับ เออ เอาเฮ็ดจังได๋ฝนตกตกแห้งแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ย
เฮ็ดจังไดคือบ่หามเนี่ย
ไงบ่ นอนเลยเหรอ มาบ่บอกได้นี่นะ
โอ้เปียกเบิดเก็บของกับท่านเบิ่งในเก้าอี้ปลิวเบิดเลยน่ะ เอา จังไดนี่ แอลอี
นอนนอนเหรอ
ดี
โอ้
เอาเปียกเลย คุณครับ
อ่ะ
โอ้ขาว
อาการครับกับหุ้มกินเจ๊
คือวางซะ
ไปหุ้มกันกินเจ๊ก็
ปาดขาวไปเลย เมื่อ เมื่อข้างหลังเดียวพี่น้อง ขาวผากเลยบุญ เออ ข้างหน้าอาจารย์ปกติเก็บของ จักเอียงเนี่ย เอาอาจารย์ เพียงใดครับเก็บเก็บของท่านบ่ว่าหั่น
นั่นว่าดี ใครจะมันมาทางทางพุ่นเนี่ยขันมันมาทางปีมาบ่ทันแล้ว
โอ้ แม่นบ่ คันมาทางนี้คือไปเลยเนาะ
โอ้ยมาทางปีหอบมาท่าน ซ้ำกันกันกับกับอยู่ทางเวทีวะ
แม่นบ่
มันสูงมันมันล้มผาเขาได้
แต่ว่าผมผมสงสัยเด้อว่าหลังคาก็มีอยู่คือเปียกกันเนี่ย คนคือเปียก
มันสูง
โอ้ยมันสูงกว่าเนาะ
มันสูงมันล้มผาเขาได้มันล้มพัดเขามัน จากเขามา
ตกแห้วมื้อนี้เอารถหยังมาครับนี่
เอารถมอเตอร์ไซค์มา
แม่
มันมันเศร้าอยู่หรอกตัวมันคอยพาไปเปลี่ยน้
โอ
มันก็ตกไปป้าตัว
แม่นบ่พูดล่ะ
มันตกตกไปเศร้ามันแม่แมวนอนอยู่นี่แล้ว
<laughs> โอ้ยเปียกไปเลยครับพี่น้อง เฮ็ดได้บาทเนี่ยเอา เฮ็ดได้ตัวนี่
ฮะ
เฮ็ดจังได๋ตัวนี่
เฮ้ยกินแต่ป้าแต่มุงกินเด้อ
โอ้ยตกแห้งโพด
ไอ้จ้าอากาศดีแล้วกินแต่มุงกันเช็ดนะ
ไปหาปลาด้วยกัน สาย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  ถอดปลั๊กไว้นั่นน่ะ ยังล่ะ โอ้ตกแง่ครับ
ห้องเนี้ยเล่นเนี่ย ห้องคุณเมียห้องหมองหันแม่หมองต้อแม่
เป็นไงครับอาจารย์
ห้อนครับห้อนห้อนแห้งแห้งห้อนครับ
เอาคือห่อนเอา เอาห่อนสิ
ครับห้อนห้อนไหล
เอา
มันห้อน
โอ้ย หลบฝนมาท่านเลย
ป้าแบบกับท่านหันเลย
แมน โอ้ตกแห้งครับ คุณนะ เออ เนี่ยเนาะ เอาน้ำสิว่าเขากองมาครับนี่
มันมาทางพี่ก็คือว่าบ่แห้งกันใครอยู่มันมาทางพี่
โอ้ โอ้กันกันมาทางคุณเด้
มาทางพูดไปเต็ม
อาญะเลยสิ โอ้ย
ตกจะมีละตกงาม
อ๋อตัวงาม
แม่
งามคือผู้ใด
งามกับผู้นั้นล่ะ
ผู้นั้นคือผู้ใด
ก็คือผู้นั้นล่ะ
โอ้ยผู้ใดเหรอผู้นั้น
เอากับผู้นั้นล่ะ
ผู้อยู่บ้านเจ้าวะ
เออ
โอ้ย แหม ผู้ใด เปียกเบิดเลย กระตกแห้งโพด อ่าพี่น้อง เดี๋ยวมันลบว่าท่าน ตัวไหลสด คุณเปียกเลย เก็บกล่องเก็บโน้ตบุ๊กเกือบว่าท่านครับว่าหัน คือว่าได้ไปซับคัดเอาลงไว้ ได้มันยังบ่ได้ หัว ฝนตกสิไปหาปลาเพียงห้องไหม
ฮะ
ไปหาปลาเพียง
แม่นแล้วปลาบืนแล้วช่วงนี้นะ
ใช่ เงินปลาบืนเนี่ย
บอกก็พออยู่หันนี่ว่าดีพักกันไปเก็บเก็บหน่อยเด้อเนี่ย
โอ้คือว่าจะไปเรียนน้ำ
เออ
ตาฝนเรียน
ไว้เป็นไผ่
โอ้
เดี๋ยวก็จะว่าติดพ่นอยู่ที่เขาเลย
บ่ไหวเลยครับโอ้แห้งครับ เป็นบรรยากาศ ฟ้องกันนะเดี๋ยวเอามาเสียงไว้ในรถออกครับไปเบิ้ง ยังแชร์อยู่เลยอันนี้ขาตั้งกล้อง เพลงในแนวพวกนี้ เปิดเบิ่งจักหน่อยดู นี่ครับ เหลียวยัด เตรียมรถได้แล้วเนี่ย เครื่องเบียดเครื่องกีตาร์ เครื่องกล่อง นุ่มมากช่วงเนี้ย ปิดไปก่อน ครับ
ต้องเลี้ยงแม่เด้
อ่าเลี้ยงเลี้ยงอิหยังครับ
มีอยู่เด้
เอ้าคือว่าจั่งซั้นเนาะบัดนี้ อ๋อ แม่อยากกินอิหยัง
อ๋อ
อยากกินอิหยัง เอ้าคือบ่บอก
เอาหยังกะได้เบิดแม่กินได้เบิด
อ๋อ อยากกินหยังก็บอกมาสิได้ไปซื้อมาให้ตั่วเนาะ
อยากกินหยังก็ได้
ปลาพ่อใหญ่แหลม
รู้แล้วเราเป็น
พากันหลบฝน ไปเบิ่งข้างข้างไปเบิ่ง บรรยากาศรอบรอบ ป๊าด จันแม็กกี้ไปไสแล้วบัด ไปหลบฝนอยู่ไสน้อ เนาะ ป๊าดพี่น้อง พู้นแหล้วขาวจากพากเลย เอ้า อยู่นี่ตั่วนี่
ยานอาจารย์เปียกเลยพาเพิ่นขึ้นมาลง้
โอ ย
ป้าอาจารย์เขาลงมาข้างล่างป้ามันมันเข้าสัตว์แล้วมันหอนแห้งไงอาจารย์
หายใจบ่ออกเดะนั่น
เอามาจับไล่ผมอย่างนี้
โอ้ยมาหลบฝนอยู่นี่ตั่วนี่
มันมันแห้งอีหลีตอนที่เรียกอู้เป็นตาย่านไหม
โอ้มันลมมาเลยลมมาทางพู้นไคแต่บ่มาทางนี้เนาะ
ว้าย ครับ เป็นตาย่านที่ยัง
มาเนี่ยโพด
อาจารย์ลงพื้นเนี่ยได้พื้นเนี่ยได้อาจารย์ เอามานั่งเห็น
โอ้มันฟ้าวแล่นขึ้นรถเลยติ
เจ็บอยู่
นี่นั่งอยู่หม้องนี้ก็ได้ตั่วนี่
อาจารย์นั่งอยู่ก็ได้
แรงนี่แม่ล่ะมึง
ก็สิมีอยู่ตั่วอีกสองชั่วโมงชั่วโมงกว่านี่
มีบ่
มีตั่ว
เออใครอยู่
แต่เพิ่นทันได้ว่าจั่งใดเดะ ผ้ามันก็เปียก โอ้เปียกเบิดเลย
อาอาจารย์มาทางนี้เขามาได้ได้
นี่ครับอันนั้นก็เป็นสถานที่จัดแมวล่า อื้อตกเซายามใดน้อ จั่งใดก็รอติดตามนำครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว วันที่สี่กับวันที่ห้าที่สิฮอดนี้ร้อยสี่สิบเก้าบาทเด้อครับ ม่วนแน่นอน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอตัวไป เคลียร์ของก่อน เปียกเบิดแล้ว